โอ้ยมันรถอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่มันรถอะไรวะฉันไม่เคยเห็นก่อนเลย <coughs> ไอ้พวกมนุษย์โง่เอ้ย แกไม่รู้จักพวกมันจริงอะ โอ้ชิตมันน้ำแสงอะไรกันเนี่ย แต่ไม่ค่อยจะมีผลเลยฮะ อ่าสบายเลย อุ่นร้อนๆ ผมเพิ่งเคยเห็นมันนะ เอออย่าเข้ามาเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ เออพวกเราลุมฆ่ามันลุมเลยสัตว์ลุมเลยอย่าลุม พวกแกอย่าเข้ามาสิ แกโกงอ่ะมีเยอะกว่าแล้วมันทำไมวะ แกตัวใหญ่กว่า อ่าเข้ามานะเข้ามา อ๋อฉันไม่จับแกครั้งนี้จะประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอย พลัง แกต้องตาย แกว่าประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอยหลิวไหลวะ โอ้พวกแกคิดผิดแล้วไหล ฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้เลย หยุดไอ้นมเอ้ยแกแบบเปลี่ยนตัวเองมาแล้วเนี่ยก็แย่กูซะอีก แต่พลังแกคงเหมือนเดิม มันไม่เหมือนเลยควาย ฉันจะไม่ผ่านรอบสอง แกจะไม่มีสิทธิ์รอด เชื่อ ทำไมแกโกงอย่างนี้ ฉันจะฆ่า ฉันเริ่มจะไม่ไหวแกแล้วฉันจะปล่อยพลังแล้ว ของฉันมันแรงเกินสินะ โอ้ยเชี่ยละ เครื่องยนต์กูพัง แต่แกก็จะทำฉันตายไม่ได้ ฉันบินไม่ได้แกคิดว่าแกจะชนะ แต่ตัวแกใกล้ตายด้วย ทั้งส่วนหัวร้อนส่วนเครื่องยนต์พัง แล้วมันจะทำไมวะไอ้สีสวะ สีสวะอย่างแกนะไม่มีทางรอด เอาไม่นะ ฉันกดพลาดเก็บอาวุธทำไมเนี่ย เราจะพาดิศึกเดียวรวดเลยแป้ง พอสิทธิ์ ก็จะพังแล้วสินะ ไม่ไม่ไม่แกอย่าหยุดเดี๋ยวนี้ ฉันจะไม่หยุดแกทำฉันจนกว่าแกจะตาย หรือไม่ก็หนี ฉันไม่สนฉันจะหนี หลุดมือปีกแล้วแกนะแก อ๋อไม่นั่นมันประชาชนเราควบคุมนี่หว่า แกไม่สามารถหยุดยั้งได้ แทงแทงแทง ฉันจะฆ่าตัวที่ควบคุมเอง ไร้ประโยชน์นะ ไอ้พวกเครื่องเสียงแมนนี่มันไร้ประโยชน์อยู่นะเนี่ยเว้ยมาด่าพวกดิ แกมันก็สู้ใครไม่ได้หรอก แถมจะถูกฉันตายด้วย ฉันจะช่วยดูว่าพวกเราคิด อ๋อฉันรอดแล้วขอบคุณมากเลย ไอ้พวกคนเกี่ยวกันนั่งโถส้วมมันก็กล่าวอย่างนี้แหละ อย่าไปใส่ใจมันเลย ไม่ไหวซะแล้วเลย จะได้เขาว่าแกเพิ่งทำให้วันนั้นเจ็บไป ทำไมทำไมเราสู้ดีกว่า ฉันไม่สนอะไรแล้วเปิดเครื่องยนต์ เชี่ยมันมีดาบ lightsaber ดาบ lightsaber มันมีดาบ lightsaber ติดกับแขน โอ้ยจุ่มแตก เออนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมกองทัพที่เราส่งไปมันตายหรือพวกแกหักหลังอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยมันก็เข้าใจไหมล่ะการสู้ก็ต้องเสียกำลังพลน่ะถ้ามึงไม่เสียมึงจะเสียเหี้ยน้องชายไงสัตว์ คุย ฟังกูนะ กำลังพลเราอะ มากกว่าครึ่งอะ ตายมันก็โดนควบคุม งั้นเราควรเริ่มปฏิบัติการการป้องกันการควบคุมไหมเพราะเราไม่มีอุปกรณ์จะไปสู้พวกมันไง แต่ตอนนี้ไททันคาเมล่าแมนของฝั่งเรา ยังต้องเจอความชิบหาย นี่เขาไม่สามารถมาควบคุมหรือซ่อมหรืออัปเกรด เนื่องจากว่าเขาน่าจะ กำลังตามล่าไททันเครื่องเสียง ใช่แล้วเราไม่มีวิธีจะลากเขากลับมาด้วยถ้าเราลากเขากลับมาเขาต้องไม่เป็น ดีแน่เขาต้องขอโทษเราแน่นอน เราจะทำยังไงพวกเราก็ลงทุนไปเยอะแล้วอะ สีเขียวก็มัวแต่พัฒนาอาวุธเยอะๆสีแดงก็เทคโนโลยีใหม่ๆแต่สีเหลืองนะสิ แม่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลย เอ้า แล้วให้ผมทำอะไรอ่ะ ไอ้ส้มยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยอ่ะ สีเหลืองนี่แกมาตอแหลเหรอเนี่ย แกรวยสุดแล้วไม่ทำเหี้ยอะไรเลย สีส้มเขาก็ส่งกำลังรบอยู่นะแกไม่เห็นได้ไงควายเอ้ย โอ้ยพูดกู ทุกกูมันมันก็คนรวย ปฏิพูดกับสุดจุด กูจริงไหม เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าตอนนี้อย่าเพิ่งทำสงครามภายในสิ เพราะถ้าเราทำสงครามภายในแล้วอ่ะมันก็จะทำให้พวกนั้นมันได้ใจแล้วยิ่งมีกำลังใจแล้วมันจะตีเราแน่นอน ก็ถูกนะครั้งก่อนทำเนียบขาวแล้วก็โดนบุกด้วย หุ่นยนต์ สเกลตัน และมันก็ฆ่าหัวหน้าคนที่สามแห่งสภาเกษตรทิ้งเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราเป็นหัวหน้าในสี่แล้ว อ่าเชี่ย มันแย่ว่ะ ผมก็มัวแต่พัฒนาอาวุธหรือเปล่าเนี่ยทำไมทุกคนถึงอย่างนั้นน่ะ ใช้อาวุธแกไม่ไม่ได้เรื่อง และแกก็สร้างพวกเราขึ้นมา แต่พวกเราก็แทบไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่าง ใช่ไหมคลื่นเสียงชอยแล้ว แกก็สร้างขึ้นมาไม่รู้ แถมแกยังทำให้ไททันถูกควบคุมด้วย เชี่ยละ ถ้างั้นเราต้องทำอะไรอ่ะ เรามอบงานให้เหลืองไหมเหลืองไม่ทำงาน ใครเห็นด้วยมั่ง ฉันเห็นด้วย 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 เออก็ ก็เห็นด้วย ฉันก็เห็นด้วย ที่จะมอบงานให้เหลืองแม่งทำมั่งไอ้เหี้ยไปทำเหี้ยนี่ แกเป็นทำเนียบขาว มันจะดีหรอ ให้แกประดิษฐ์เครื่องต่อต้านไวรัสซะ และถ้าแกทำสำเร็จ แกจะได้ว่างงานไปอีกหลาย อี พี ใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม ก็แง่สิ ถ้าทำเสร็จแล้วก็สบายนี่ โอเคก็ได้ ก่อนที่จะไปอ่ะ ฉันเกลียดแกเหลือง วันนั้นแกจับมือไอ้พวกเจ้านางสวแกนำตัวเหี้ยแล้วมาในรังด้วย เฮ้ยจริงเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอ มันจริงเหรอเนี่ย ถ้าจริงต้องทำยังไงอ่ะ ฉันจะฆ่าเพื่อลงโทษและเอาน้องชายแกมาเป็นนายกแทน ไม่ มันไม่จริง เมื่อคืนฉันหลับอยู่ ไม่มีใครเชื่อใจมึงหรอก ไอ้คนโกหกใช่แล้ว ไม่มีใครเชื่อใจมึงหรอก ทั้งงานการประหารก็จะเริ่มตรงนี้แหละ ทุกคนเรียกไปปืนเชี่ยนี่แรงสุด ฉันขอกล่าวคำสุดท้าย ถ้า อี พี หน้ามีจริง ให้พวกมึงแพ้สงคราม อ้าวเหลืองแกไม่ตายเหรอเนี่ย